ในโอกาสการมาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อประชุมครม.ในครั้งนี้นะคะ รัฐมนตรีหลายท่านก็ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ED ค่ะ ก็ได้มีการเยี่ยมชมสถานีเคเบิลใต้น้ำเอเชียแอฟริกายุโรปที่ 1 จังหวัดสงขลา สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย ให้สามารถแข่งขันในเวทีโลก พร้อมทั้งรองรับลูกค้า OTT ที่มีแผนการลงทุนในประเทศไทยค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ED พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวง ED กระทรวง DE เดินทางเยี่ยมชมสถานีเคเบิลใต้น้ำเอเชียแอฟริกายุโรปที่ 1 ที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ เสริมศักยภาพบรอดแบนด์เคเบิลใต้น้ำความจุสูงมากกว่า 40 เทราไบต์ต่อวินาที ส่งผ่านความเร็วแสง 1,080 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นการสื่อสารข้ามมหาสมุทรระยะไกลมากกว่า 25,000 กิโลเมตร 19 ประเทศ
เอเชีย แอฟริกา ยุโรปที่ 1 เป็นระบบเคเบิลใต้น้ำที่เชื่อมต่อระหว่างเอเชียตะวันออกกลาง แอฟริกา และยุโรป โดยถือเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักของการสื่อสารระหว่างประเทศ ที่ช่วยเพิ่มความมีเสถียรภาพของอินเทอร์เน็ตในภูมิภาค และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย ให้สามารถแข่งขันในเวทีโลก ซึ่งปัจจุบัน NT มีทั้งหมด 9 ระบบ คืออยู่ในแผนการยกเลิก 2 ระบบ ใช้งานอยู่ปัจจุบัน 6 ระบบ และอยู่ระหว่างการส่งมอบอีก 1 ระบบค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวนะคะว่า NT ต้องยกระดับขีดความสามารถโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล โดยเฉพาะ Land Crossing เคเบิลใต้น้ำ รวมถึง Data Center ในการเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลของภูมิภาค เพื่อรองรับลูกค้า OTT ที่มีแผนการลงทุนในประเทศไทย รวมถึงควรมีมาตรการควบคุมและตรวจสอบที่รัดกุมในการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกันภัยจากกลุ่มมิจฉาชีพ เช่นกลุ่ม call center